เว้ย
รอแล้วรอแล้ว
ใครไม่สนใจกับหมูเลยคนนั้นนะ
ถ้าใครสนใจตัว
ฮะ
ถ้าใครสนตัวกำ
ไก่ลาฟัน
นี่ดีแต่ปาก
นั่นแหละดีไม่กลัวตายหายไม่ตายหาย
โอ้ นะ
เฮ้ย
ไม่เปลืองตัวนะ
นั่นแหละไม่เปลี่ยนตัว
ไม่เปลืองตัวดีแต่ปากไม่เปลืองตัว นั่งแต่โต๊ะ ไม่เปลืองน้ำมันนะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ปากโว้
รอจังอ่ะ
รู้เป็นตา ตา หนึ่งแดงกว่าหนึ่งเขี้ยว รูปร่างดำทีนี้
เหนื่อยยังอะ
อ๋อ
มันเหนื่อยยัง
ฮะ
เหนื่อยยัง
แค่เมื่อแล้วสาวผมบอก ฮะ
ได้แล้ว
นี่แหละ สมัยนี้หรือ ว่าปาก เดี๋ยวก็จำ ไม่รู้ผมรู้ ลิ้นร้อยยาว ไอ้นี่ก็มันทำเสื้อเข้าไป แดงกันยาวนักก็ลิ้นก็มัน แดงขึ้น โอ้แต่
ใช่ก็
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ดอไหม
ป้านป้านป้าน
ร้องเพลงไหมสิ ว่าร้องเพลงแรกเดียวอะ
เราไม่เป็นเว้ย
เอา
ในโอจันทนาที่รักที่
ฮะ
โอจันทนาที่รักที่
รอไหม
ไม่นะ
รอไหม
กลามไม่ กลามไม่มีไม่ต้องโชว์ไม่บัตรสี่คน กลามช่วยช่วยบ่ได้โชว์นี่กลามเหี่ยวเหี่ยว คนก็ไม่เปร่งที่ว่าเจ้า คนเลยไม่
หัวเราะอย่างเดียว เป็นฟันอะไรยัง
พุ่มเป้าไป พุ่มเป้าไปตัดมั่งนวดโครได้โกนมั่ง
ยกว่าผมมึงเพ
ไม่เอา
รูปผีเบามึงไปแล้วรูปล่อช่วยเร็ว
นั่นเลยคนล่อแบบมือกันล่อ
อ๋อนั่นมันหมูพี่เบ้าหมู ไม่เล่ากับหมูเลย
นี่ตัวจริง ตัวจริงไงพอเลยได้มั่งไม่ไม่
<laughs>